เรื่องราวของเสือฝ้ายแห่งเมืองสุพรรณบุรี นะจุดเริ่มต้นตำนานเสือฝ้ายนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลท่าใหญ่ อำเภอบางจังหวัดสุพรรณบุรี มีชายเนี่ยวัยกลางคนโอ้โหร่างกายกำยำแข็งแรงบึกบึน นะกล้ามเนี่ยเป็นมัดๆเขาเนี่ยคือนายฝ้าย ครอบครัวของนายฝ้ายนี่มีอาชีพทำนาทำไร่ไถนาตามปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไปอะนะ ชีวิตของเขาเนี่ยวนเวียนอยู่กับการทำงานเกษตรกรรับจ้างบ้างหาเช้ากินค่ำแต่กลับมีรายได้ที่น้อยนิดทำงานได้วันละยี่สิบบาทสามสิบบาทในสมัยที่ก่อนอดีตการที่ผ่านมานะ ทุกวันนี้เนี่ยใครทำงานเป็นลูกจ้างเขาอย่างน้อยกว่าวันละสี่ห้าร้อยนะแต่ว่าเสือฝ้ายเมื่อก่อนเนี่ยทำงานค่าแรงขั้นต่ำกว่ายี่สิบบาทมากสุดก็วันละสามสิบบาท การใช้ชีวิตของเสือฝ้ายเนี่ยเป็นไปอย่างเรียบง่ายตามต้นฉบับของคนต่างจังหวัดเป็นชาวบ้านทั่วไปนี่แหละ สมัยยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยนายฝ้ายโอ้โหก็ถือได้ว่าเป็นเด็กที่เกเรคนหนึ่ง ขณะที่เขาไปเที่ยวเฮฮากับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะ ทำให้เขาเนี่ยมีเพื่อนอยู่เยอะมากมีเพื่อนมากหน้าหลายตา แถมเจ้าตัวเนี่ยยังชื่นชอบในการเป็นแม่ไม้มวยไทยเป็นพิเศษชอบการต่อยมวย และด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นคนจริงพร้อมลุยได้ทุกงานเนี่ยพร้อมบวกใครมาแม่งกูบวกได้หมดแหละนะไม่เคยกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นเขาเนี่ยจึงกลายเป็นนักเลงหัวไม้ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้จับตาดูเขาเนี่ยเป็นพิเศษเลย เขาถูกทางการเนี่ยหมายหัวเพราะเป็นบุคคลอันตรายคนหนึ่งในตำบลท่าใหญ่ ก็ถือว่าชีวิตของเสือฝ้ายเนี่ยไม่ธรรมดาเรียกนายฝ้ายไปก่อนยังไม่เป็นเสือ ในห้วงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นายฝ้ายเนี่ยอายุครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ ซึ่งคนโบราณเนี่ยเขาเชื่อกันว่าช่วงเวลาวัยเบญจเพสเนี่ยมักจะเสี่ยงต่อการประสบอุบัติเหตุประสบภัย มีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตบางคนเนี่ยต้องพบเจอเรื่องราวที่เป็นอันตรายถึงชีวิตก็เป็นมาแล้ว เรียกได้ว่าถ้าไม่ตายเนี่ยก็บาดเจ็บสาหัส โดยเฉพาะตัวของนายฝ้ายเองเนี่ยก็ถูกทางการเนี่ยเพ่งเล็งเป็นพิเศษเลย ชีวิตของเขาเนี่ยคงหนีไม่พ้นคุกตารางฮ่องกงอย่างแน่นอน ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจไปบวชบวชเป็นพระภิกษุที่วัดนอนสิงห์บุรี ในสมัยพระฝ้ายเนี่ยนะได้บวชร่ำเรียนวิชาพระธรรมวินัยและสวดบทต่างๆก็พอได้พอหอมปากหอมคอ ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยพระฝ้าย ยังได้แสวงหาคาถาอาคมและของขลังต่างๆเข้าไปด้วย ถือว่าเป็นคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับมนต์ดำขุนไสยไสยเวทไสยศาสตร์ จุดประสงค์ก็เพื่อความแคล้วคลาดความอยู่ยงคงกระพันชาตรี ช่วงที่พระฝ้ายเนี่ยบวชอยู่นั้นก็มีเรื่องแปลกๆเข้ามาในตัวเขาเนี่ยเยอะมากเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุยังไงก็ไม่รู้ เพราะเวลาใดก็ตามแต่ที่พระฝ้ายเนี่ยได้รับนิมนต์ ไปร่วมกับพระรูปอื่นๆไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา งานบงงานบวชงานพิธีกรรมขึ้นบ้านใหม่ งานทรงงานศพต่างๆนะ จังหวะที่มีการทำพิธีอยู่นั้นเนี่ยพระฝ้ายมักจะลืมบทสวดนะมีการลืมบทสวดมาอย่างกระทันหันนะจนเป็นที่ร่ำลือเป็นข่าวโด่งดังภายในวัดเลย ว่าเขาเนี่ยเป็นพระแค่โกนหัวและห่มผ้าเหลืองเท่านั้น สวดอะไรก็สวดไม่ได้ ส่วนเรื่องบทสวดต่างๆพระรูปอื่นและชาวบ้านเนี่ยมองว่าพระฝ้ายไม่เคยท่องจำไม่เคยท่องมนต์ ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็สร้างความอึดอัดใจสร้างความไม่สบายใจให้กับพระฝ้ายเป็นอย่างมาก เอ้ยรู้สึกแบบไม่สบายใจสวดมนต์ก็สวดไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพระฝ้ายก็ได้มีชาวบ้านเนี่ยมานิมนต์ ไปฉันเพียงรูปเดียว หลังจากฉันอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยพระเนี่ยจะต้องให้พรญาติโยม แต่เมื่อพระฝ้ายเนี่ยสวดไปนิดเดียวนะยะทาวริวหนสวดไล่คนมีพระคนเดียวนี่สวดแล้ว ยะทาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอัฏฐาสิเมยกาสีเมยาติมิตาสคาจเมเปตานังยะทาวริวหนสวดไล่คนมีพระคนเดียว พระฝ้ายสวดปุ๊บโอ้โหอยู่ดีๆเนี่ยพระฝ้ายโอ้โหปรากฏว่าลืมบทสวดขึ้นมาแบบดื้อๆพยายามคิดแล้วก็คิดไม่ออกเอ๊ะมันสวดยังไงเนาะสัพพีติโยวิวันชันทุสสัพพโรโควินาสตุมมา ลืมลืมสวดไปอึอะอึอะสวดไปก็เงอะงะเงอะงะ ทำให้พระฝ้ายเนี่ยมีอาการอึดอัดพูดไม่ออกลักษณะคล้ายๆกับนักร้องตื่นเวที นักร้องตื่นเวทีเนี่ยเวลาเขาจะขึ้นไปร้องเพลงจับไมค์ปั๊บมันสั่นนะ แขนขาก็สั่นต้องมีการกระดกกระดกสี่สิบดีกรีไปก่อน ถึงจะอยู่ตัว พอเจ้าทัวเนี่ยเห็นท่าว่าจะไปไม่รอดจึงตัดสินใจเลิกสวดทันทีเลย ชาวบ้านก็งงเป็นไก่ตาแตกอะดิ เอาจะอยู่ทำไมนะในเมื่อกูสวดไม่ได้ถ้าอยู่ไปแม่งก็ขายขี้หน้า หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะความอับอายเนี่ยทำให้เสือฝ้ายเนี่ยอับอายเป็นอย่างมากชาวบ้านเนี่ยก็งงเป็นไก่ตาแตกไอ้บางคนก็หน้าซีดอย่างกะไก่ป่วย เมื่อพระฝ้ายเนี่ยกลับมาถึงวัด พยายามคิดทบทวนทุกอย่างทำไมตัวเองเนี่ยถึงชอบลืมบทสวดทุกครั้งเวลาที่ไปออกกิจนิมนต์ ไอ้ท่องจำก็ท่องแล้วพอไปสวดจริงอะสวดไม่ได้ยะทาวริวหนสวดไล่คนมีพระอยู่คนเดียวเพ้นวสัน จนพระฝ้ายเนี่ยคิดไปว่า หรืออาจจะเป็นกรรมเก่าของตัวเองที่ไม่เหมาะกับการเป็นพระไม่เหมาะกับการห่มผ้าเหลืองในที่สุดเนี่ยอีกไม่กี่วันต่อมาพระฝ้ายเนี่ยจึงตัดสินใจเลยกูไม่อยู่แล้วสัปปาตาปฏิโยอโรเจมิสัปปาตาปฏิโยอโรเจมิ พระฝ้ายตัดสินใจลาสิกขากลับไปเป็นชาวบ้านตามเดิม ออกจากพระมามาเป็นชาวบ้านแล้ว การที่นายฝ้ายเนี่ยเคยบวชเรียนมา ทำให้เขาเนี่ยมีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากกว่าเดิม นิสัยที่เคยเกเรสมัยที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มจางหายไปแล้วไม่มีให้เห็นอีก เขาเนี่ยกลายเป็นคนขยันขันแข็งขยันทำมาหากิน ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับความอบอ้อมอารีจากเพื่อนฝูงเป็นอย่างดี ส่วนนิสัยนักเลงของเขาเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปมากด้วยสาเหตุนี้เองเนี่ยทำให้ปีถัดมา นายฝ้าย ก็ได้มีการรับแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าใหญ่ เขากลายเป็นผู้มีอิทธิพลผู้มีอำนาจภายในหมู่บ้าน ทำให้ตัวของนายฝ้ายเนี่ยมีคนรักเคารพยำเกรงมากกว่าที่ผ่านมา หลังจากนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ฝ้ายก็ได้แต่งงานกับสาวสวยประจำหมู่บ้านซึ่งมีชื่อว่านางทองใบ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ชอบกันมาพักหนึ่งแล้วแหละนะตั้งแต่ศึกมาก็ชอบกันทางผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทั้งสองฝ่ายจึงตกลงปลงใจให้ทั้งสองคนเนี่ยแต่งงานกัน นายฝ้ายกับภรรยาก็ได้มีการใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านทั่วไปปกติทำไร่ไถนา เรียกได้ว่าชีวิตของนายฝ้ายเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จตามที่ใฝ่ฝันเอาไว้แต่ทุกอย่างเนี่ยใช่ว่าจะดีเสมอไปโลกเราเนี่ยมันไม่แน่นอน โดยเฉพาะมนุษย์เนี่ยไม่มีอะไรที่มั่นคงไม่มีอะไรที่ถาวร ทุกอย่างเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาสามารถเปลี่ยนไปได้ตลอดวินาที เมื่อชีวิตตกต่ำถึงที่สุดเนี่ยมันย่อมมีวันสูงขึ้น บางคนเนี่ยสูงก็ต้องมีต่ำบางคนต่ำเนี่ยก็ต้องมีสูงนะ โดยเรื่องร้ายของชีวิตผู้ใหญ่ฝ้ายเนี่ยมันเริ่มจากไอ้เบี้ย ไอ้เบี้ยเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มภายในหมู่บ้านเดียวกันมันเนี่ยดันไปชอบลูกสาวของน้องชายผู้ใหญ่ฝ้ายซึ่งฝ่ายหญิงนี่ก็มีศักดิ์เป็นหลานของผู้ใหญ่ฝ้ายนะ โดยนิสัยไอ้เบี้ยเนี่ยเป็นคนคารมคมคายพูดจาอ่อนหวาน นะเดินเข้าตรอกออกตามประตูไม่เคยพาฝ่ายหญิงเนี่ยออกนอกลู่นอกทาง เมื่อฝ่ายชายก็คือไอ้เบี้ยมาสู่ขอฝ่ายหญิง ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจึงให้ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันโดยเรือนหอของไอ้เบี้ยกับภรรยาเนี่ยปลูกอยู่ใกล้กับบ้านของนายฝ้ายหรือว่าผู้ใหญ่ฝ้าย ในทุกๆวันไอ้เบี้ยเนี่ยจะเห็นคนมักหน้าลายตามาเยี่ยมมาเยือนที่บ้านผู้ใหญ่ ชาวบ้านพวกนี้เนี่ยจะมาขอให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยช่วยเหลือ ในงานกิจกรรมต่างๆงานวงงานวัดงานทอดกฐินเรียกได้ว่าคือการมาขอพึ่งใบบุญของผู้ใหญ่นั่นเอง ความคิดของคนเราเนี่ยไม่สามารถคาดเดาได้เช่นเดียวกับไอ้เบี้ย ไอ้เบี้ยเนี่ยด้วยนิสัยที่มันเป็นนักเลงบวกกับพรรคพวกมันเนี่ยเยอะมากเพื่อนฝูงอยู่เยอะแยะมากมายแต่ไม่มีใครรู้ว่าในใจของไอ้เบี้ยเนี่ยมันคิดอะไรลึกๆลึกๆในใจของไอ้เบี้ยเนี่ยมันคิดอะไรอยู่ไม่มีใครรู้ไอ้เบี้ยเนี่ยมีความทะเยอทะยานอยากจะเป็นใหญ่ มันต้องการอยู่เหนือทุกคนในตำบลท่าใหญ่ แต่มันจะไม่มีทางเป็นไปได้นะหากผู้ใหญ่ฝ้ายเนี่ยยังอยู่ที่นี่ ในแต่ละวันเนี่ยไอ้เบี้ยก็ได้แต่มีการอิจฉาริษยาผู้ใหญ่ฝ้ายเอ๊ะทำยังไงเนี่ยผู้ใหญ่ฝ้ายเนี่ยจะตกจากผู้ใหญ่วะ คิดแต่เรื่องไม่ดีคิดแต่เรื่องชั่วมันต้องการที่จะล้มล้างผู้ใหญ่ฝ้ายเพื่อเป็นบันไดเนี่ยให้ตัวเองเนี่ยสู่ความยิ่งใหญ่ขึ้นมา ด้วยเหตุผลนี้เองเนี่ยไอเบี้ยจึงมีการเริ่มวางแผนนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมามันเนี่ยใช้วิธีการเข้าไปตีสนิทกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในอำเภอและพรรคพวกตำรวจอย่างลับๆ ไปแบบเงียบๆไม่มีใครรู้ จนในที่สุดเนี่ยมันก็กลายเป็นสายสืบคอยช่วยเหลือทางราชการ ความวุ่นวายและความหายนะกำลังคืบคลานเข้ามา กับครอบครัวของผู้ใหญ่ฝ้าย เข้ามาเรื่อยผู้ใหญ่ฝ้ายก็ไม่รู้ตัวว่าไอ้เบี้ยเนี่ยกำลังจะลอบกัดไอ้เบี้ยเนี่ยซึ่งเป็นหลานเขยของผู้ใหญ่ฝ้าย มันได้แต่งเรื่องร้ายๆใส่ร้าย ผู้เป็นลุงสารพงสารพัดเท่าที่มันเนี่ยจะสรรหามาพูดผู้ใหญ่ฝ้ายไม่ดีบ้างผู้ใหญ่ฝ้ายเนี่ยโกงเงินชาวบ้าน ผู้ใหญ่ฝ้ายเนี่ยมีนิสัยเกเรเออ หนึ่งในเรื่องที่มันแต่งขึ้นมาก็คืออ่ามันพูดว่า ผู้ใหญ่ฝ้ายเนี่ยมีซ่องสุมพวกนักเลงเอาไว้ แล้วก็มีซ่องโจร มีอยู่เป็นจำนวนมากเพื่อออกปล้นชาวบ้านในเวลากลางค่ำกลางคืน ยิ่งในสมัยนั้นเนี่ยมีข่าวว่าเสือปล้นเนี่ยออกอาละวาดเป็นประจำทำให้ทางการเนี่ยจับตาดูจับตาเฝ้ามองผู้ใหญ่ฝ้ายเป็นอย่างเงียบๆมาโดยตลอด โดยที่เสือฝ้ายเนี่ยไม่รู้ตัวไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำในช่วงวันหนึ่งเนี่ยของหน้าแล้ง เกิดเหตุที่ตำบลท่านางเลิง ซึ่งเป็นบ้านของนายเลี้ยงและนางจิโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นบ้านผู้มีฐานะร่ำรวยก็คือมีอันจะกินนะนะ เป็นคนมีหน้ามีตาในหมู่บ้าน ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยได้มีกลุ่มโจรบุกเข้าบ้านและขนเอาทรัพย์สินเงินทองไปเป็นจำนวนมาก ทางด้านเจ้าทุกข์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าโจรเนี่ยเป็นใครกลุ่มไหนกันแน่คือฉันไม่รู้เนี่ย เพราะขณะทำการปล้นเนี่ยพวกมันเนี่ยปิดบังใบหน้าอำพรางใบหน้าอย่างมิดชิด บวกกับความมืดในตอนกลางคืน จึงทำให้ไม่รู้ว่าใครเป็นโจรกันแน่ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือทางอำเภอเนี่ยกับตำรวจสามารถรู้ตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการกระซิบของไอ้เบี้ย วันรุ่งขึ้นต่อมาเจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอกับตำรวจ ได้พากันยกกำลังมาที่บ้านท่าใหญ่เพื่อปิดล้อมจับกุมผู้ใหญ่ฝ้ายในข้อหา พาพรรคพวกเข้าปล้นบ้านของนายเลี้ยงและนางจิ ขณะที่ผู้ใหญ่ฝ้ายยังงงงงงวยอีหยังวะอีหยังวะ กูบ่ได้ไปกูบ่ได้ไปงงเป็นไก่ตาแตก เสือฝ้ายไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยกูเนี่ยนอนอยู่บ้านดีๆพากันมาปิดล้อมเนี่ยบ้านกูทำไม เสือฝ้ายเนี่ยพยายามอธิบายเหตุผลต่างๆนานาแต่ตำรวจไม่ยอมรับฟัง ผู้ใหญ่ฝ้ายเนี่ยจึงถูกควบคุมตัวไปที่อำเภอ และในที่สุดเนี่ยเขาก็ถูกส่งตัวนำไปฟ้องที่ศาลจังหวัดโดยมีพยานและหลักฐานที่นายเบี้ยเป็นคนสร้างขึ้นมานะ แม้ผู้ใหญ่ฝ้ายจะไม่รู้ว่าหลักฐานมาจากไหนก็ตามแต่ ซึ่งมันสามารถมัดตัวเขาเนี่ยได้อย่างหนาแน่นพอสมควร เพราะหลักฐานทั้งหมดเนี่ยตำรวจ ยึดได้ที่บ้านของผู้ใหญ่ฝ้าย เมื่อมีการต่อสู้คดีจนถึงที่สุดศาลก็พิพากษาจำคุกผู้ใหญ่ฝ้ายเป็นเวลาสิบสองปี ทำผิดก็ไม่ได้ทำผิดคือไปปล้นก็ไม่ได้ปล้นสุดท้ายแล้วเนี่ย โดนจำคุกสิบสองปีอีหยังวะ ก่อนถูกนำตัวเข้าเรือนจำ ผู้ใหญ่ฝ้ายเนี่ยก็ได้ฝากฝังลูกน้องฝากเมียไว้กับไอ้เบี้ยให้ช่วยดูแล และช่วงที่ตัวเองไม่อยู่เนี่ยและที่สำคัญผู้ใหญ่ฝ้าย ได้ส่งของมีค่ามีทั้งเงินแก้วแหวนเงินทองสร้อยคอทองคำ ฝากไว้กับไอ้เบี้ย ให้ช่วยส่งคืนเมียของตน แต่ผู้ใหญ่ฝ้ายเนี่ยหารู้ไม่ว่าเส้นทางที่แสนลำบากที่เขากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้เนี่ย ล้วนเป็นฝีมือของไอ้เบี้ยที่มันเนี่ยสร้างขึ้นมาทั้งหมด